ความคิดนั่นเหรอ ถ้าความเข้าใจของปู่นี้แล้ว ความคิดนั้นมันดับไม่ได้ ความคิดนั้นดับไม่ได้ ตราบใดที่เรายังครองธาตุขันธ์นี้อยู่ มันดับไม่ได้ แม้จะครองธาตุขันธ์โดยการมีอัตตาตัวตนไปยึด ที่เรียกว่าปุถุชน ที่ยังไม่เข้าใจเรื่องธาตุขันธ์ ก็ออกไปยึดนั่น มันก็ดับ ความคิดนั้นไม่ได้ แม้ เข้าใจในเรื่องของธาตุขันธ์แล้วไม่ออกไปยึด เรียกว่าพระอริยเจ้าหรือพระอรหันตเจ้านั้น ก็ไม่สามารถที่จะไปดับความคิดนั้นได้ แต่ พระผู้รู้ที่เป็นพระอรหันต์ท่านนั้น ท่านจะดับด้วยวิธีการไม่ออกไปยึดความคิด เพราะท่านรู้เข้าใจในความเป็นจริง ในสภาพความเป็นจริงในสภาวะความเป็นจริงของความคิด ท่านจึงไม่มีอัตตาตัวตนท่านชำระอัตตาตัวตนของท่านสิ้นหมดแล้ว จึงไม่มีอัตตาตัวตนที่จะออกไปยึดความคิดนั้น ความคิดนั้นจึงไม่สามารถที่จะ มาทำอะไร เราได้ คือมาทำอะไรท่านได้ อย่างนั้น อันนั้นแหละก็จึงบอกว่าการที่จะดับความคิดนั้นได้ ใช่ว่าไปดับให้มันไม่คิดนะ เพียงแค่ว่าเข้าใจความคิด รู้เห็นเข้าใจมัน ว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ใคร มันเป็นเพียงสภาวะธรรมตามธรรมชาติความเป็นจริงของมันที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไป ไม่ว่ามันจะคิดในฝ่ายกุศลหรืออกุศลคิดในฝ่ายดีไม่ไม่ดี มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไปตามธรรมชาติของมันมันย่อมเป็นเช่นนั้น พระผู้รู้ท่านจึงไม่ออกไปยึดเอามันมาเป็นเรา และก็ไม่มีอัตตาตัวตนคือตัวเราที่จะออกไปยึดเอามัน มันก็เลยไม่มีตัวใดที่จะมาทำอะไร ซึ่งกันและกันให้เกิดความทุกข์หรือเกิด ความทุกข์ขึ้นมาได้ ไม่มีจิตที่จะออกไปทุกข์ กับความคิด ความทุกข์นั้นก็เข้ามาหาไม่เห็นจิต เมื่อมันไม่เห็นจิตมันก็ทำให้ ความทุกข์นั้นเกิดขึ้นมาไม่ได้ นั่นมันก็จะเป็นแค่นั้น แต่ถ้าว่าจะปุถุชนหรือพระอริยชน สามารถหยุดความคิดได้ อันนี้ หยุดได้ แต่ดับมันให้สิ้นซากสิ้นเชิงไม่ได้ มันก็ย่อมมีความคิดอยู่เป็นธรรมดา อย่างที่พูดว่าจะดับมันได้สิ้นเชิงได้ก็คือการไม่มีอัตตาตัวตนที่จะออกไปยึดมัน หรือมันจะเข้ามาหามันก็ไม่เห็น เพราะมันไม่มีอัตตาตัวตน มันไม่เห็นจิต มันก็ก่อความทุกข์อะไรไม่ได้มันก็ทำอะไรไม่ได้ ไอ้ความคิดนะ แต่ถ้าจะหยุดนะหยุดได้ แต่การหยุดนั้นหยุดได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราว การหยุดความคิดก็เพื่อหยุดเพื่อให้มันนิ่ง ให้จิตมันนิ่งให้มันเห็นจิต ถ้ามันไม่นิ่งมันจะไม่เห็นจิต ถ้ามันไม่เห็นจิตมันจะจะละ อัตตาตัวตนไม่ได้ สิ่งใดถ้ามันไม่นิ่งมันมองไม่เห็นหรอก ถึงจะมองเห็นก็มองไม่เห็นชัด จึงฝึกสติพยายามหยุดความคิดในเบื้องต้นบ้าง ถ้ามันมีสติ มันก็หยุดความคิดได้ เป็นเพียงชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ว่าจะ มีสติก็ดีมีสมาธิก็ดีเป็นฌานก็ดีมันก็หยุดได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราว ฉะนั้นปุถุชนหรือพระอริยชนท่านก็หยุดแบบนี้ แต่หยุดได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเพื่อให้ จิตนั้นมันมันมันเด่นชัดขึ้นมา พอจิตมันเด่นชัดขึ้นมามันก็จะมองเห็นจิต ว่าจิตนั้นมันเป็นของเราของเขาหรือของใครหรือมันเป็นเพียงแค่ผู้รู้หรือผู้ถูกรู้ แล้วมันมันมีเราในผู้รู้หรือผู้ถูกรู้นั้นไหม แล้วก็มากำจัดตัวนี้กำจัดจิตที่เป็นอัตตาตัวตนนี้ การจะกำจัดจิตที่เป็นอัตตาตัวตนนี้ออกไปได้ก็คือทำความเห็น ให้มันถูกต้องโดยปัญญา ว่าสิ่งที่รู้ก็ดี สิ่งที่ถูกรู้ก็ดีสิ่งทั้งหลายทั้งมวลเหล่านั้น มันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนใดๆไม่ใช่ของเราของเขาของใครมันเป็นเพียงสภาวะธรรมตามธรรมชาติของเขาที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนแล้วดับไป ที่เราก็เห็นอย่างนี้ ดังนั้นแล้วถ้าเมื่อเรารู้เห็นเข้าใจในลักษณะนี้เราก็จะอยู่กับความคิดนั้นได้อย่างสบาย มันก็มาทำอะไรให้เราไม่ได้ เพราะมันไม่มีตัวเรา เมื่อมันไม่มีตัวเรามันก็ทำอะไรให้เราไม่ได้มันเอาความทุกข์มาให้เราไม่ได้ หรือเราก็ไม่ออกไป เอามันมาเป็นความทุกข์ได้ เพราะมันเป็นทุกข์ของมันอยู่ในตัวคือเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนระดับไป ดังนั้นแล้วจะเป็นปุถุชนหรือพระอริยชนหรือพระอรหันต์ก็ดี มันก็ต้องอยู่กับความคิดนะแต่ต้องอยู่กับความคิดนั้นให้เป็น อยู่กับความคิดนั้นให้ได้ พระอริยเจ้าท่านอยู่กับความคิดนั้นเป็นและได้แล้ว หรือพระอรหันต์ท่านอยู่กับความคิดนั้นเป็นและได้ ท่านก็ไม่มีความทุกข์กับความคิด ท่านก็ไม่มีอัตตาตัวตนที่จะออกไปเอาความคิดมาทุกข์ ความทุกข์ความคิดก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาหาจิตมาเห็นจิตได้ที่จะมาก่อให้ จิตนั้นเกิดความทุกข์ได้เพราะมันไม่มีตัวจิตไม่มีตัวอัตตาตัวตน นี่นะ เนี่ย ดังนั้นนะพระอริยเจ้าหรือพระอรหันตเจ้านั้น ท่านจึงอยู่กับมันเป็นอยู่กับมันได้ ท่านอยู่กับมันด้วยวิหารธรรม เพราะธาตุขันธ์ยังดำรงชีพอยู่นี้มันก็อยู่ มันก็ต้องมีความคิด ท่านก็อยู่กับความคิดนั้นอย่างผู้รู้ พอมันไม่คิดถ้าจิตมันว่างท่านก็อยู่กับความว่างอย่างผู้รู้ หรือถ้าท่านมีสติ อยู่กับลมเข้าออกท่านก็อยู่กับลมเข้าออกอย่างผู้รู้ คือรู้สภาวะธรรมชาติความเป็นจริง ของความคิดความว่างและลมหายใจเข้าออก รู้เห็นและเข้าใจมัน อยู่กับมันใช้มันให้เป็น ใช้มันให้เกิดประโยชน์ ท่านก็อยู่อย่างนี้ ดังนั้นแล้วเราต้องมาฝึก ฝึกให้เข้าใจความคิด ถ้าเข้าใจความคิดมันก็จะเข้าใจความว่าง คือมันไม่คิดอะไรมันอยู่ในความว่างนิ่งเฉย ว่างอุเบกขา หรือว่างจากอารมณ์ทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวล หรือบางครั้งก็อยู่กับลมหายใจเข้าออกนี่ พอลมหายใจเข้าออกก็อยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาเราก็อยู่กับมัน นั่นแหละก็อยู่กับธาตุขันธ์อย่างผู้รู้ เรามาเรียนรู้ให้เข้าใจเรื่องของธาตุเรื่องของขันธ์และก็เรื่องของจิต เพราะเราต้องอยู่กับมัน แต่ อยู่กับมันโดยไม่มีเรา ให้พวกมันทำงานตามหน้าที่ของเขา ตามหลักการของเขา เราไม่ไปยึดเราไม่ไปขวางเราไม่ไปตามขึ้น ถ้าเรารู้เห็นเข้าใจตามความเป็นจริงขึ้นมาได้แล้วนะ เราก็ไม่ไปยึด เราก็ไม่ไปตามมัน เราก็ไม่ไปขวางมัน มันจะรู้ ถ้ามันเข้าใจอย่างนี้รับรองเลยว่าใช่ว่าถ้า มันมีความคิดไปในทางอกุศล ก็อย่างที่บอกว่าเราก็ไม่ไปตามมัน คิดไปทางกุศลล่ะ เราก็ไม่ไปตามไปขวางมัน แต่ถ้าจิตเป็นผู้รู้แล้วมันเข้าใจจริงแล้ว ถึงกายวาจาใจหรือธาตุขันธ์พวกนี้มันทำงานจิตมันทำงาน ถ้ามันฝึกมาดีแล้วมันก็ไปในทางกุศลในทางที่ดีเท่านั้นแหละ ถ้าจิตไม่ไม่ใฝ่มาทางกุศลทางที่ดี มันก็จะไม่เกิดสติเกิดปัญญาหรอกเพราะ ความดีหรือกุศลนั้นนะมันเป็นอาหารหล่อเลี้ยงเป็นเชื้อเพลิง ที่ทำให้เกิดกำลัง ทางปัญญา ในการที่จะรู้เห็นเข้าใจแจ้งจริงในเรื่องของธาตุขันธ์ในเรื่องของจิตนั้น นี่ในลักษณะนี้ ดังนั้นแล้วเรามาฝึกสติ เบื้องต้นฝึกสติให้มากๆ สตินี่สำคัญ แล้วทำยังไงจะฝึกสติให้มันได้มากๆให้มันแก่กล้าขึ้นมา ก็หยุดความคิดมันบ้าง ถ้ามันหยุดความคิดมันก็จะสามารถที่จะมองเห็นจิตได้ ถ้ามันหยุดความคิดได้สติมันก็แรง มันก็เห็นจิตขึ้นมาได้ พอมันเห็นจิตขึ้นมาได้ต่อไปมันก็จะเริ่มรู้เห็นเข้าใจ ในความเป็นจริงของธาตุขันธ์และจิตนั้น พอมันเข้าใจในลักษณะอย่างนั้นแล้วมันก็ไม่ออกมายึดเอา ในธาตุในขันธ์ หรือในจิตในความคิดในความว่าง ในลมหายใจเข้าออกในสิ่งใดสิ่งหนึ่งในทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันก็อยู่ กับสิ่งเหล่านี้ อยู่ได้อยู่เป็นอยู่อย่างไม่ทุกข์อยู่อย่างไม่ยึด อยู่อย่างไม่มีตัวตนที่จะออกมายึดนะ เราหวังคงหวังว่าคงจะพอเข้าใจขอเอวัง